เตะก็มาพ้อเห็ดปวกแล้วครับ
เอ้า
เห็ดปวกครับ
เอ้ย
เห็ดปวกจิกเนาะ
ดอกซ้ำนี่พอดีเนาะ
ครับผม
พอดีงาม
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง อีกหนึ่งจุ่ม
อีกหนึ่งจุ่ม
หนึ่งจุ่มตัว
เอาจิ้มเพิ่นนี่ เอา ว่าได้จิ้มเห็ดปวกครับ <laughs> มีแต่ดึงหลายกะ จุ่มนี้งามๆเลยครับผมโอ้ยครับผมบาด
อุ้ยเนาะ คันได้แบบนี้เบิดเนาะ เอาบ่เตะ
ไข่บาด สุดยอดเลยครับจุ่มนี้
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
กำลังงามเนาะ ซ้ำนี้เนาะ กำลังงาม อุ้ย เป็นมาโฮมแรกครับผม พ้อสองดอกแรกแหกหมานครับ
ก่อแดงจ้ะ
โอ้ย ดอกงามๆครับ
สวยๆเลย
คนนี้ดอกนึงนะผมเตะ สามดอกครับผมบัดนี้ โอ้ย ดอกที่สาม
ตุกุเลย
อุ้ย ตุกุเลยครับผม สามดอก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม หรือว่า FC ในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่
วันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 จ้ะ
ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม มาทางใดล่ะแม่บุตร
มื้อนี้มาป่าบ้านหนองจองคือเก่าจ้ะ ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับ หมายเก่าหมายเดิมคือเก่าครับผม ทางใดกะไปกะบ่มีครับผม ก็มาเลาะหมายเก่านี่แหละครับผม ไว้โชคสิหมานบ่ครับ ไปลุ้นนำกันครับผม
ไปจ้า
มาโฮมแรกครับผม พ้อสองดอกแรกแหกหมานครับ
ก่อแดงจ้ะ
โอ้ย ดอกงามๆครับ
สวยๆเลย
คนนี้ดอกนึงนะผมเตะ สามดอกครับผมบัดนี้ โอ้ย ดอกที่สาม
ตุกุเลย
อุ้ย ตุกุเลยครับผม สามดอกแรกแหกหมานครับ
กี่ดอกนะ
โอ้ย ดอกนั้นแฮงงามพี่น้อง เบิ่งครับผม เอา <laughs> ดอกเสีย
เสียไปครึ่ง ขายาวๆ
เอา งามคือเก่าครับ ดอกมินิครับผม เอา นี่เติมแล้วเนาะ
นี่เติมแล้ว
มีสีถือว่าเอาได้ครับผม แต่ว่าดอกนี้แม่มัน
ปิดไว้ก่อน
ปิดไปครับผม ส่วนอีกดอกหนึงครับ อีกดอก ปุ๊เลยครับดอกนี้ เอ้ย แม่บอกเตะ
อุ้ย ขาบ่ถึงเลย ว่าแต่เพิ่นสิบ่ขายาวปานนี้
อีกดอกหนึงแม่บอกเตะ มาทางพี่ มาทางพี่ โอ้ เนียนไป
ใส่
โอ้ย
นี่นะ
ดอกกำลังจุปุแดงๆแล้วครับ เอาได้เลยครับผม ลุ้นต่อครับ อีกดอกครับ
อุ้ย หาของป่า
เอาเนี่ยก็พอเนาะ
หาของป่า
โอ้ งามๆคือเก่าครับ อีกดอกหนึ่งครับผม
ตะกุนี่คือเก่า ขายาว
ครับผม สวยๆเลยครับ
แดงจ้ะ
อีกดอกครับผม โอ้ย บานเปิงเคิงเลย
บานกำลังงาม
โอ้แม่ผมเตะ นี่เห็ดปวก เห็ดปวกนี่ นี่ครับผม
พี่กะแม่น พี่กะแม่น
พูดครับ เห็ดปวกครับ
นี่ พูด
พูด อุ้ยครับผม แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแน่แล้วเนาะ
บานเบิดเนาะ
อุ้ยครับผม พูด บานเบิดเลยครับผม อยู่นั่นแห้งใหญ่ครับ เสียดายเด้ครับผม พูด
มาเอาเห็ดปวก
แม่นเบิดครับผม โอ้ย หมู่บ้านพอผมเตะก็มานี่หังบ่เห็นครับผม เห็ดปวกครับ พูด เนี่ยผมเตะว่าเอาเห็ดกอก่อนครับผม โอ้ย เสียดายครับ บานเลย
โอ้ย ดอกจุ่ม
เอา ขอเห็ดปวกจุ่มก็มีว่าซั่น โอ้ย นี่ครับผม เห็ดปวกจุ่มครับ
ตัวนี้ยังบ่เห็ด
แต่ว่าเอาเห็ดกอก่อนครับผม
เหลือแต่ขา เห็ดปวกก็ดี
แม่นเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกจิกเนาะ
แม่น
เอาเห็ดกอก่อนแม่บางติ
เก็บเห็ดกอก็จะเก็บเห็ดปวก เห็ดปวก
สิดอกนำกันเนาะ
ก็กำลัง
โอ้ย แม่บางติ จิ้มเห็ดปวกครับผม
จิ้มเห็ดปวก เอาเลย สีแดงแล้ว
เป็นสีเอาเลยแม่บางติว่า เอาเลย
เอาเลย
โอ้ย เสียดายเห็ดปวกเนาะ
แม่น โอ้ เมื่อวานสิพอดี พอผมเตะเข้ามาบ่เห็น
ผมเตะตาบ่ดี หวานนี่เป็นน้ำเนาะ
แม่น
โอ้ย ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งเห็ดปวกอีกก่อนครับผม <laughs> ปูนครับ โอ้ย เหลือจุ่มเท่านี้แหละครับผม นอกนั้นเฒ่าเบิดครับ
สิเอาหยัง
หากไม้หัดขาเพิ่นบ่
แม่น กำลังปอกได้เห็ดกอ
แม่น
มาหลายเที่ยว มาหลายเที่ยว
ท่านใดเนาะ
ดอกนี้
สิดอกใหญ่ก็เป็นสีขาว
กอเหลือง
กอเหลืองเนาะ เบิดแล้วบ่เตะ เอาเห็ดปวกมาดิพี่น้อง เอาเตะมาจิ้มเห็ดปวก โอ้ย ดอก
เห็ดปวก โอ้ย นี่ดิ แม่บ่มตุกิน
โอ้ย
เห็ดกอหน่อย
ตัวหน่อยพกไว้ ครับ ดอกนี้หน่อยครับ กำลังออกเนาะเห็ดกอเนาะ เอาเห็ดปวก เอาแม่กินบ่ เอา
ดอกรุดเลย
อุ้ย ขา ขาเลิกเนาะ ครับผม ผมเตะไข่กีบแม่มเตะดึงเอา
น่าสิมาบ่ทันตอนหนึ่ง
เนาะ โอ้ย เดี๋ยวจะตูมสามสี่ดอกครับ ดอกบานเพิ่นครับ
ดึงมาเลยเนาะ
ดึงเอาเลย เพิ่นบานแล้ว พอได้ไปอ๋อ
พอได้อ๋อเห็ดปวก
โอ้ย เอาได้บ่แม่นเต้น เอาดึงเอาเพิ่นดอกเพิ่นได้ โอ้ย เมื่อวานพอผมเตะยางมานี่ บ่เห็นเนาะ เมื่อวานก็สิเป็นน้ำอยู่เนาะ
เออ เด็กเอาดอกได้ เอาได้
เขาเบิดเลย
เขา เอา จะได้ อ๋อ
จังได๋ล่ะ
กอไว้
มักพ้อกันตอนเฒ่า
ตอน
ตอนเฒ่าก็เอาตอนเฒ่านี่แหละครับผม
โอ้ย เมื่อวานสิพอดีอยู่
เนาะ เมื่อวานนี่สิ
สิพอดีงาม
งามๆ อยู่
บานเมื่อคืนฝนตกแฮงเด้
คืนฝนตกแฮงเนาะ
แม่น
จังว่ามันเป็นแนวนี้ครับ
ฝนตกถือคนติล่ะ เอาไปออก
โอ้ครับผม โอ้ย ดอกนี้ยังงามอยู่เนาะ
โอ้ย ขา เนี่ยวัดลาด
แต่ว่าพ้อเห็ดตกน้ำฝนพี่น้อง ป๊าดครับผม
ใหญ่คักใหญ่แน่
มีดอกใหญ่เลยครับผม พูดครับผม นู้นนั่นดอกน้อยเพิ่นครับ เห็ดนางฟ้าป่าเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะผมเตว่าคล้ายๆ เห็ดนางฟ้าครับ เวลาไปแกงครับ
เห็ดนางฟ้า
ดอกนี้ครับ จะมาโผล่แถวบ้าน
ตกน้ำฝน
ตกน้ำฝนอีก ฝนตกแฮงครับ อุ้ย ดอกเดียวอิ่มเลยครับผม
ดอกเดียวเต็มกะตา
เอาไปแกงครับผม แกงแซ่บอยู่ครับผม ผมเตว่าพอกินครับผม เตรียมตาแล้วครับ <laughs> สองดอก
สองดอกเต็มตา
แม่ผมเตว่าพ้อเห็ดเผิ้งดำครับผม
เห็ดเผิ้งดำจ้ะ
โอ้ย เห็ดเผิ้งดำ ป๊าดพี่น้อง ผลครับผม
เป็น 10 อยู่เด้
เป็น 10 ดอกครับผม ผลแม่นเบิดเลยครับ เอาเป็นหมู่เลยครับป่านนี้
หมาน
หมานนะครับ
เก็บบัด
เผิ้งดำครับผม
ผมเตรียมเก็บอย่างเดียว สามตัว เอ้ยเนาะ กำลังพอดีเลย
งามครับ โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ
เดี๋ยวดู เนี่ย คมเปล่า
<laughs> จับมือบ่ได้ใส่เนาะ
สุกมือก็บ่ได้เอา หลง บ่ค่อยได้ใส่แล้วก็หลง คันได้ใส่ดูๆ แม่น
ครับ สองดอกครับผม
สวยๆเลย อีกสอง
อันนี้ก็สอง อุ้ย เงาเดียว
แพ็คคู่
เป็นอยู่นำกันเลยครับ เอา หมานมาแล้วครับ ผึ้งดำครับผม แม่ผมเตะว่าพ้ออีกแล้วครับผม เฮ็ดหยังล่ะแม่ผมเตะ ปีขาวๆอยู่บาด เฮ็ดอีหยังอ่ะ โอ้ย ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับผม
เก็บดำแล้วก็มาเก็บขาว
มาหันเก็บเห็ดผึ้งดำเนาะ
พูด
เก็บอยู่ไกลๆนะ โอ้ย แม่นเบิดเลยครับ
พี่ พี่ พี่
ครับผม โอ้ย ครับ ดอกน้อยๆเพิ่นครับ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เก็บครับผมบาด
อุ้ย
ดอกงามเนาะ
สวยๆเลย
อุ้ย ดอก
ขาอวบๆ
อีกดอกครับ ดอกงามหลายเนาะ
งามแฮง
ขาก็งามๆ ดอกก็งามๆครับ ดอกนี้ครับ ปาด ทองยังเหลืองๆงามๆอยู่ครับผม
งามเลย
เอาดอกน้อยเพิ่นครับบาดนี้ นี่ดอกนี้นี่
เกือบบ่แวนะ เกือบบ่แว
แพ็คคู่ครับ สองดอก
ปานตุ๊กตา ตุ๊กตาล้มลุก
ครับ อู้ ดอกมินิก็มีเนาะ
ดอกน้อย เอาดอกนึง
ดอกนี้ ดอกนี้น้อยครับ ลุ้นต่อครับผม
ขาลายจ้ะ
ขาลายหรือว่า
ขาลายเลือด เหมือดแอ
สองดอกคือเก่าครับ
เอามาคู่หนึ่ง
ก็สิเตรียมตาแล้วครับผม แม่นเห็ดปวกอยู่บ่เนี่ยแม่บ่ติ
เห็ดปวกงามเนี่ย เห็ดปวก
ครับผม
ดอกน้อยแฮงเนาะ
นี่ จักออกแนวใดเนาะ ครับ ดอกนี้
แหว่งแหว่ง
<laughs> สี่ดอกครับผม หาหมู่ก็บ่เห็นครับ
เห็ดผึ้งดำจ้ะ หมู่หนึ่ง
ดอกเดียว
งามเลย ขาลายเลือดจ้ะ นอนถาเลย
ฝนตกห่ำฝนติ
ฝนตกห่ำนอน
หนาวเนาะ
ขาลายอีกดอกจ้ะ ขาลายเลือด
ขาลายครับผม ขาลายอีกแล้ว
ขาลายเลือด
อ้าว สองดอก
สวยๆ
ดอกที่สามครับ
อีกดอกหนึ่ง
อีกสี่ครับ โอ้ สี่ดอกเลยครับ หมู่
จุ่มนี้มีสี่
สี่ดอก สวยๆเลยครับ อีกดอกมินิครับ อุ้ย บ่แม่นมินิเนาะแม่ผมติ
มินิอยู่แต่ว่าขายาว ตุกปุก
เห็นแต่ดอกพี่น้อง เคลียร์ขา อุ้ย สวยๆ งามเลยครับ
ดำจ้ะ อุ้ย ดอกงามเลย ขาก็งาม สวยๆเลยจ้ะ อีกสองดอกจ้ะ กำลังพอดีงามเลยเนาะ
นี่ โอ้ย เห็ดกาเห็ดตุปุนี่เนาะ
แม่น สวยๆ เลย อีกดอก
โอ้ย ก็ย้อนนอนหลีอยู่หกหลาย
เออ
ก็นอนเจ้าได้บานเด้อ
บานก็ยังแข็งอยู่ ยังใส่ได้
ครับ ออกในป่าตลกหกครับผม
ดีดีคัก
เฒ่าเลยเนาะ เห็ดปวกเฒ่าพี่น้อง เฒ่าเบิดครับ ผมตีก็เก็บเลยนะครับ ฝนตกห่ำเพิ่นครับผม เมื่อคืนนี่ฝนแฮงหลาย อุ้ย ดอกหลุดเบิดเลยครับ แต่ว่าถ้าฝนบ่มีเมื่อคืนนี่ ดอกมันก็จะยังงามอยู่เด้ครับผม เพิ่นบ่ทันเฒ่าแฮง แต่ว่าเพิ่นฝนตกห่ำครับ อุ้ย แต่ขา <laughs> เอาเลยละครับ ครับผม จุ่มหนึ่งครับผม โอ้ ดอกนี้ความเตะเศร้าหลุด จุ่มบนดอกอีกดอกหนึ่งครับผม ครับ บัดนี้ผมเตะก็สิเก็บแล้วครับ
โอ้ย ว่าหันแม่บนเตะมาคือบ่เห็น กระตาเปิดเฝ้าเห็ดกอไว้
เห็ดปวกพร้อมเตะเก็บบังหันครับผม ดอกง่ายๆ ขึ้นครับ ดอกมินิ
ดอกตะเปาะ
ที่ว่าเอาเลยครับผม
ดอกตะเปาะพี่อีก
อีกดอกมินิอีกแล้ว อ้าว สองคู่ดอก
อ่ะ เอาไว้ดอก
ไว้ดอกหนึ่งเนาะ เตะก็มาพ้อเห็ดปวกแล้วครับ
เอ้า
เห็ดปวกครับ
เอ้ย
เห็ดปวกจิกเนาะ
ดอกซ้ำนี่พอดีอยู่
ครับผม
พอดีงาม
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง
พอผมเตะพ้อแต่ดอก พ้อแต่ขาครับผม <laughs> บ่ได้เก็บให้น้องเบิ่งเลยครับ
บ่มีดอก
บ่มีดอกครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม ผมเตะเก็บเลยแหละครับ เพราะว่าดอกเพิ่นบ่มีครับ ฝนแห้งเนาะ ก็ออกเท่านี้แหละครับผม ออกเป็นจุ่มเป็นยุ่มหน่อยๆ ครับ หาหมู่เพิ่นก็บ่ค่อยมีครับ เก็บใส่ขานี่แหละครับ
มาพ้อกันบัดเฒ่า
บัดฝนบ่ห่ำนี่ดอกยังงามเลย
แม่น สีคือ
เอ๊ะ นี่เห็ดกากจากอยู่พี่ดอก
ฝนแห้งหลายเพิ่น
ก็เสียดายเนาะ
แม่น
นี่มันติเมื่อวาน เมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้มา
เสียงแหลมๆ อยู่เนาะเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานสิพอดีงามเลย
เป็นแหลมๆ อยู่ทีละ อุ้ย
เฮาคือบ่มา
เมื่อวานบ่ได้เข้ามานี่
เป็นหยังจังบ่มา
เอ้า ก็แต่ละมื้อก็ไปคนละทางครับผม มื้อนี้ไปทางหนึ่ง มื้ออื่นก็ไปทางหนึ่งล่ะครับ
โอ้ เสียดาย
เอาทางพี้ก่อน เออ คุณบอก
เอาทางนั้นละ เปลี่ยนกกใหม่
แต่เสียดายขา
เสียดายมากเลย
เป็นจุ่มเลยเนาะ
เออ หลุมเลย เอาแต่เพิ่นเอาได้นี่ล่ะ เอาบ่ได้ดอกต้น
บ่ได้กะไปสิครับ นี่กำลังงามอยู่เนาะ
แม่น
ถือว่างามอยู่ครับ ส่ำนี่ก็บ่ถือว่าเฒ่าครับผม
บ่ทันเฒ่า แต่ว่าหางดอกบ่ใหญ่
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิก เพิ่นดอกบ่ใหญ่
แม่น ส่ำนี่ล่ะเห็ดปวกจิก เสียที่แต่ว่า
บานเบิด
ขอแกงได้อยู่
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่คือปวกกระดอ
แม่น
ปวกกระดอสิ
จักหน่อยเขาดอแห่งสิดอกใหญ่พุ้นครับผม มันสิออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม โอ้ย เสียดายครับ หมู่ใหญ่เนาะ ถ้าแม่นมาพ้อตอนเพิ่นจูมเนาะ
เมื่อวานนี้เนาะ
คือเมื่อวานเนาะ
เก็บม่วนเลย
ว่ามันสิเป็นร้อยดอกอยู่บ่นี่ เทิงตัวเพิ่นหมุนๆ <laughs> มองดีแหละครับผม อุ้ย เอาอยู่บ่นี่
เอาไว้ซะ
เอาดอกเอาได้ครับผม
โอ้ย
ครับผม แต่ละไม่ยอมตินี่ดี โอ้ยเนาะ โอ้ย
เหลือแต่ขึงขึง คนละขึงกับขา
<laughs> เห็นจังได๋ละ พ้อกันยามนี้ครับ
พ้อกันยามฝนตกหำ
แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกก็ยังครับสวยๆอยู่ครับ ถ้าฝนบ่ตกเนาะ แม่น เตะ นั่นบ่จุ่มเพิ่น
จุ่มเพิ่น
โอ้ย พอจุ่มหนึ่งบ่ เอ็มเตะจิ้มบ่ได้
น้อย
เอาไปเรื่อยๆนะครับผม
น้อยอีหลี
เป็นจุ่มเป็นยุ่มอยู่ครับ
หนึ่งหยุ่มสองหยุ่ม เอา ได้อ๋อ วัดพอได้อ๋อเห็ดปวก
กินกับหยัง
อ๋อเห็ดปวก
อ๋อขาเห็ดปวกครับ <laughs> เอา มันหมานอีกแล้วครับผม ลุ้นต่อครับ
อีกจุ่มนึงจ้ะ ดึงมาเลยเนาะ
ดึงมาเลย จิ้มบ่ได้แล้วครับ
ตัวนี้อันนี้แต่ว่า
ดึงได้บ่
ยัง
เอา
สวยอยู่ตัวนี้
ผลนี้ครับ จุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ออกเป็นจุ่มแต่ว่าเพิ่นบานเบิด แต่ว่าสิมีดอกตูมมันอยู่บ่จักแม่บอมเต๊ะ หางบ่เห็น
ใบตองหนาเด้
ใบตองเป็นหนา
ดอกบ่ใหญ่บัดนี้ จุ่มเพิ่นก็บ่ใหญ่
นี่ หาต่อครับ
อีกหนึ่งจุ่ม
อีกหนึ่งจุ่ม
หนึ่งจุ่มตัว
เอาจิ้มเพิ่นนี่ เอา ว่าได้จิ้มเห็ดปวกครับ <laughs> มีแต่ดึงหลายกะเนาะ
จิ้มบ่เนี่ย
ว่าได้จิ้มเห็ดปวกครับผม
เดี๋ยวเด้อ
เพราะว่า
นี่
ผ่านๆมามีแต่ดึงเอาครับ แต่หล่นดึงเอาเนาะ
มีแต่หล่นดึง บ่ได้จิ้ม บ่ได้ว่าจิ้มอยู่
เอา มันไปเรื่อยๆนะครับ นะ
มันมันอยู่
ครับผม เห็ดปวกครับ แถวนี้ไคแน่ครับผม
กำลังบานนี่
นี่กำลังบานครับ แถวนี้ฝนบ่ห้ำเนาะ ครับ
เป็นกำลังอันดอกคนบานรุ่น ตัวเขาเก็บของหันคือสิมันบานเป็นหมู่บ้าน
บานเมื่อวานเนาะ
เพิ่นบ่ได้มา ตัวนี้สิบานมื้อเช้า ก็เลย เพิ่นก็เลยยังอันนี้อยู่
เช้าก็มาสวยเนาะ ฝนตกแฮงหลายครับ ตามจะออกจากเฮือนได้ก็จน <laughs> 2 โมงเกือบ 3 โมง
สวยเลย
ครับผม มาเรื่อยๆครับ ย้ายมาเรื่อยๆ นี่แม่บอมเต๊ะ อีกสองดอกนี่ อีกดอก
พี่ พี่ ดอกนี่
ครับผม อีกครับ สามีไข่แน่เนาะ
สีไข่
ฝนบ่ห้ำ
สีไข่แน่
เป็นน้ำแล้วครับ
นี่ล่ะเบิดแล้วบ่ โอ้ โอ้ เปิดซะก่อน เปิดซะก่อนจังค่อยกิน
สามีสวยๆเลยเนาะ
แมงกินดอกเนาะ
กินได้อยู่บ่ เอ้า
แมงกินดอกเพิ่น ดอกก็เลยหลุด
เอา เอาที่ดึงบาด
เอา ดอกคือขู จุ๊บ เก็บดินออกก่อนจักหน่อย ดินหลาย เดี๋ยวเปื้อนมือ
เตะขูด <laughs> ขาผมพี่น้อง
โอ้ย
เอา
ดินเพิ่นโอบ
ลุ้นต่อครับผม จุ่มนี้งามๆเลยครับผมโอ้ยครับผมบาน
อุ้ยเนาะ คันได้แบบนี้เบิดเนาะ ครับผมเตะ
ไข่บาน สุดยอดเลยครับจุ่มนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
กำลังงามเนาะ ซ้ำนี้เนาะ อุ้ยเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ ได้ขายบ่แม่นติ
ได้อยู่
จีบเลิก
เอาขาหน่อยสิ เอาไปขาอ่ะ ถ้าให้เพิ่นเกิดอีก หมานเห็ดปวกแล้วมื้อนี้
เป็นเงาเลยเนาะ
เป็นเงาเป็นเงาเลย
เป็นเงาเลยครับผม
เป็นเงาเลย
เพิ่นพอเพิ่นกำลังออกเนาะ
เมื่อวานนี้เนาะ
เมื่อวานพอดีเลย แต่ว่าเมื่อวานก็สิบ่เห็นใบตองเพิ่นหนา
เมื่อวานก็สิบ่เห็นแล้วล่ะ
ใบตองปกครับผม แม่น ขนาดนี้ก็ยังเกือบบ่เห็นเลยพี่น้อง
ใบตองปลูกไว้
ครับ ใบตองเพิ่นหาเพิ่นก็ถมเลยครับ ขนาดบานยังเกือบบ่เห็น
ย่างจนว่า
หมาน
วนจักเขาได้หลบ จังเห็น
เดินต่อครับผม พอผมตีคำว่าพ้อขาลายดอกหนึ่งครับ ปาดพี่น้อง งามๆเลยครับ
จูมเพิ่นจ้ะ
สองดอกเนาะ
แม่น
พอจูมเป็นสองดอกครับผม
ที่เหลือหน่อยจะจูม มันเฒ่าเบิด
เฒ่าเบิดครับผม หมู่นี่ก็ 20 30 พุ่นเด้เนาะแม่นบ่ติ
เปื่อยเบิด
พุ่นพี่น้องครับ แม่นเบิดครับแถวนั้น เพิ่นเฒ่าเพิ่นเปื่อยครับผม ฝนตกห่ำครับ ก็ได้สองดอกครับผมหมู่นี่ โอ้ย <laughs> เหลือหน่อยหลาย ออกมาเตะกับมาพ้อเห็ดเผิ้งขาลายยังนำกันกับเห็ดเผิ้งดำครับ ครับผม เพิ่นอยู่นำกันสองดอก เอ้ย ดำกับขาลายถือกันครับผม สองดอกครับ ดำอีกดอกครับ ออกกอแดงครับผมบัด
กอแดงดอกจุกุ
โอ้ย ดอกจุกุงามเลยครับ
อุ้ย ขา
โอ้ยเนาะ
ขาคือยาวแท้
พี่น้อง ขาสุดยอดเลยครับ แม่ผมเตว่าเห็นอยู่ไสอีกครับ ดอกหนึ่งครับ นำไปเรื่อยๆแล้วครับ
นี่นี่
คืออยู่ไกลกันแท้เนาะ ใส่ล่ะ โอ้ย ดอกมินิ
ดอกมินิ กอเหลือง
บ่ทันเป็นสีอยู่ กอเหลืองเนาะ <laughs> สีเหลือง
สีเหลืองแล้ว
กอเหลืองครับผม สองดอกครับ เหลืองๆ ครับ
เอาไว้บ่ได้
เอาไว้หายบ่
หายเลย เอาไว้
อีกดอก โอ้ เหลืองๆ โอ้ย เดี๋ยวมันตีเฮ็ดหยังล่ะนี่
โอ้ย มันคาฮากไม้
โอ้ย กล้องตื่นเบิด อ้าว
เกือบขีด
มันอีกดอกแล้วครับผม
เกือบถึงตา
คาตากล้องเลยเนาะ โอ้ย แม่บอมเตะ เตะกับเฝ้าเห็ดกอครับผม
โอ้ แดงจ้ะ
กอแดง แดงหลังเหลืองเนาะ
โอ้ย ดอกงามๆ เลย สวย
ดอกครับ ใส่ถุงครับผม
ใส่ถุง
เอากระตามาตาเดียวครับ เป็นว่าสิบ่มีเห็ดเก็บเนาะแม่บอมเตะเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าหมู่บ้านเพิ่นก็เล่มแน่ครับ
ตาเดียว
เอามาตาเดียวครับผม ก็เตรียมตาก็เก็บใส่ถุงแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าเอามาตาเดียวครับผม
อะไรจ้ะ เอ้า ดอกน้อยเพิ่นก็มีตัวนี้
เดี๋ยวล่ะ
นี่
โอ้ย <laughs> ยังมีดอกน้อยๆ อยู่เนาะ
แม่น
พออยู่แล้วครับ ยุมหนึ่งครับ
เห็ดปลวก
อ้าว ตัวนี้ ยังใส่ได้อยู่เนาะ
ยังใส่ได้อยู่ มี
นี่แม่บอมเตะ ดอกนี้หน่อยเพิ่นนี่
ใส่
ดอกนี้เพิ่นนี่
มินิอีหลี
<laughs> กำลังพ่นดิน แต่ว่าบานมันแต่ขี้ดินเนาะ
แม่น มินิอีหลี
เอาครับผม ตอนนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับ ฝนก็ตกค่ำแล้วครับผม อู้ย ฝนมาแฮงแล้วครับ ก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต้แม่บอมเต้ครับผม ยอดได้ยอดหมานครับ เป็นจังไดแม่บอมเต้ ฝนตกค่ำ
หมานคือเก่าจ้ะ
ครับผม ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับผม เห็ดปวกครับ มาหมานเห็ดปวกหมู่หนึ่งใหญ่ๆ เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
เห็ดปวก เห็ดกอ เห็ดเผิ้งดำ เผิ้งไข่เนาะ
ครับ
เต็มตาเลยจ้ะ
เต็มตาก็เหลือตาใส่ถุงครับผมนี่ ก็ได้ใส่ถุงเอาตามาตาเดียวครับผม คิดว่าแต่สิบ่มีเห็ดให้เก็บเนาะแม่บอมเต้เนาะ
แม่น เมื่อวานห่างๆ เนาะ
เมื่อวานห่างๆ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม มาหมานเห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะ
เห็ดปวกพอดี
หมู่ใหญ่ๆ เลยครับ แต่ว่าเพิ่นก็บานเบิดแล้วเนาะ
แม่น บาน
แต่ว่าก็จุ่มห่างๆ ครับ แต่ก็ยังงามอยู่ครับผม
สวยๆ เลย สวยงาม
ดอกงามๆ ก็หลายอยู่ครับผม ครับ ก็หมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับผม หรือว่าเอฟซีในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับ ครับ ก็ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต๊ะแม่บอมเต๊ะในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่จ้า ว่าสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้ก็มันๆ จ้า
ครับผม หมานเห็ดปวกครับมื้อนี้
เก็บเห็ดปวกครั้งแรกจ้า
เห็ดปวก เห็ดกอ เห็ดผึ้ง เกือบทุกชนิดแล้วครับ หมานๆ อยู่ครับผม